One News ตรงไปตรงมา
ส่วนช่วงนี้ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งโชว์ที่พิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าน้องเดียกับผมเป็นคนที่ชอบละครบรอดเวย์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากน้อง ๆ นักศึกษาจากภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรื่องนี้ถ้าตอนที่อยู่บรอดเวย์นี่ดังมาก
ดังมากค่ะ
แต่ตอนนี้ฝีมือของเด็กไทยไปพบกับ Cabaret
แวะก่อนฉันสิฉันแวะ Welcome แม้จะไม่รู้จักกัน stranger คลุกคลีสู่เสียงจะ sweet on chocolate Happy ที่ได้เจอมาเธอแวะมาพักก่อน Again. Welcome and bienvenue. Welcome to Cabaret. Oh Cabaret. So Cabaret.
จะมัว นั่งซึมเศร้าง้อยเหงากันอยู่ใหญ่ ฟังสิเพลงปลอบใจหายเศร้า ชีวิตคือ Cabaret เลิกเก่า เข้ามาสู่ Cabaret หากงานหนักจนเพลียลืมเสียจงปล่อยไป มาสิเที่ยวให้หายว้าเหว ชีวิตนั้นหรือคือ Cabaret ดูเหมือนหาเฮสุขดี มาสิชิมไว้เคล้าเสียงดนตรี เรื่องสุขเปลี่ยนแปลงปลีปลื้มปลอบปลุกชีวิต ทางนี้ที่นี่ยังคอยเรา จากวันเกิดเป็นคน จนถึงวันสิ้นใจ ไม่เห็นใครอยู่อย่างนานหนาว ชีวิตคือ Cabaret เร่เบลอเก่า มีเพียงแค่ Cabaret เพื่อนเก่ามอบใจเราแต่ Cabaret
ว้าว จาก BU Theater Company นะครับภาค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
วิชา
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับ
นิเทศศาสตร์
ะ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอกศิลปะการ
โอ้สุด
ถอยหลัง
แสดง
ยอดมากเลย
เลย
มหาวิทยาลัยกรุงเทพกับคา
อ้าว
ค่ะ
บาเร่นะนำโดยคุณลูกแก้ว
ครับ
The Voice หรือว่าลูกแก้วขวัญแก้วคือลูกแก้วเนี่ยเป็นศิษย์เก่า
ค่ะ
มาช่วยรุ่นน้อง
คือจริงๆ ไม่เชิงว่าช่วยรุ่นน้องค่ะ คือจริงๆ พวกเราเป็น เหมือนเป็น company เป็นกลุ่มละครกันอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นละครนักศึกษาค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่เราเป็น company เลย
ก็เลยถึงเรียกว่า BU Theater Company คราวนี้พูดถึงเรื่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Cabaret หน่อย Cabaret เนี่ยผมรู้จักมาตั้งแต่สมัยนานแล้วที่บรอดเวย์ดังมาก
ใช่ค่ะ
แล้วถูก adapt เป็นเวอร์ชันไทย
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
จริงๆ เรื่องนี้เราเคยทำกันมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนสมัยที่ยังเรียนอยู่เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ทางผู้กำกับของเราอาจารย์พนศักดิ์สุขีเนี่ยก็หยิบเรื่องนี้มาทำแล้วคราวนี้ก็หยิบมาทำอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าอาจจะเห็นว่า
อืม
อยากให้ ทุกๆคนในสังคมเนี่ยได้มี awareness ได้ตระหนักถึงเหตุการณ์หรือว่า
ครับ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา
ครับ
ในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ สื่อไปถึงตรงนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าคราวนี้เนี่ยเขาจับมือกับกรุงเทพมหานคร แล้วก็
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือทำอย่างได้ลิขสิทธิ์ถูกกฎหมายจากบ
ถูกต้อง
โอ้
รอดเว
ถูก
เหรอ
ย์ด้วยทำในเวอร์ชั่นภาษาไทย
ต้องค่ะใช่
แล้วก็ที่สำคัญเปิดให้ชมฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าทาง BU Theatre Company ของเราเนี่ยนะคะมีภารกิจที่สำคัญในการช่วยชาติช่วยรัฐบาลนะคะ
ครับ
ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม
ครับผม
โดยการ เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ได้เข้ามาชมฟรี
อืม
เพราะได้เข้ามาชมงานละครที่เป็นสากล
เออ
โลกเลย
ค่ะ
ใช่มันมาตรฐานสากลบรอดเวย์จริง ๆใช่ค่ะ
ครับ
เพราะพวกเราทำงานกันอย่าง professional มาก ๆ เลยทุกๆทุกๆทุกๆฝ่ายเลยค่ะ
ครับ ซึ่งปัญหาของการดูบรอดเวย์ของเอาจริงถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
โดยตั้งแต่กำเนิดเนี่ยเวลาดูละครบรอดเวย์จะเข้าใจยากเพราะเวลา
อืม
วิธีการพูดวิธีการร้องสำเนียงอเมริกันบ้างสำเนียงอังกฤษบ้างอย่างนี้แต่ตอนนี้คือถูก adapt แปลเป็นเวอร์ชันไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยคุณทำเรื่องยากให้ฟังดูเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยเนาะ
มันจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ
อืม
คือแค่คุณเปิดใจ รับเข้ามาดูแล้วก็เปิดหูเปิดตาฟังอยู่กับเหตุการณ์ตรงนั้นอยู่กับพวกเราอะค่ะแล้วพวกเราจะพาคุณไปเอง
ครับ
โอ้โหถ้างั้นขอลองมาได้ไหม
นี่ ค่ะทำไมคะ
การแสดงเมื่อสักครู่อยู่ในช่วงไหน
โอเค
อยู่ในช่วงไหน
ไอ้ ต้องให้แปลอีกรอบไหม
อยู่ในช่วงเปิดเรื่องเลยนี่ใช่ไหม
แสดงได้เก่งมากเล
อ๋อด้วย
ย
ค่ะเพลงแรก Willkommen นะคะที่
ใช
มีทีมมา
ครับ
ครับ
ค่ะ
แสดงเมื่อสักครู่เป็นช่วงเปิดเรื่องเลย่เนาะ
ใช เป็นช่วงเปิดKit Kat Club ของเราใช่
ใช่ค่ะเป็นช่วงเปิดพอเปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเจอซีนนี้เลยเหมือนแบบ เชิญทุกคนเข้ามา
อืม
ที่ Kit Kat Club ของเราใช่ค่ะ
ช่วยอธิบายความเป็น Cabaret ให้หน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าการทำ Cabaret เนี่ยจะต้องแต่งหน้าแต่งตาแบบสีจัดจ้าน
เออใช่เพราะชุดมาอย่าง
เออเป็นแบบอะไรอย่าง
ใช่ไหมฮะ
นี้
เงี้ยเออ
คือจริงๆจริงๆไม่ได้หมายความว่า Cabaret ต้องแต่งหน้าแต่งตาสีจัดจ้านแต่ว่า
อ๋อครับ
พวกเราเนี่ยเหมือน represent character
ค่ะ
ของตัวละครที่อยู่ในเรื่องที่อยู่ในยุคสมัยนั้นที่
อืม
อ๋อครับ
ตัวละครทุกตัวจะต้องมีภูมิหลังหรือว่า มีความแตกต่างกันไปแล้วในช่วงนั้นเนี่ยต้องขอบอกกันว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันค่ะ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
นั่นหมายความว่า ผู้คนที่อยู่ในสมัยนั้น
ครับ
ต้องเจอเหตุการณ์อะไรไม่รู้มากมายที่
อะไรมากมายใช่
อืม
เพราะฉะนั้นการแต่งตัวหรือแต่งหน้าออกมาแบบนี้เป็นการเหมือนเป็น
ครับ
symbolic บางอย่าง
อืม
อืม
ที่จะบอกได้ว่า
โอ้โห พูดแล้วอยากดูคิดดูนะครับว่าถ้า production อลังการเท่ากับ
ค่ะ
Cabaret ของที่บรอดเวย์ของที่เมืองนอกที่นิวยอร์กเนี่ยแล้ว
ค่ะ
adapt เป็นภาษาไทยซึ่งฟังเข้าใจง่าย
อืม
และสามารถอินไปกับเรื่องได้
ใช่ค่ะ
อยากไปดูเล่นที่ไหนครับ
เล่นที่โรงละคร Black Box Theater มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อยู่รังสิตครับ
ก็ ใช่แสดงวันที่ 11 12 13 แล้วก็ 18 19 20 กุมภาพันธ์ครับผมจะมี
อืม
วันพฤหัสกับวันศุกร์จะมีรอบ6โมงเย็นส่วนวันเสาร์จะเพิ่มรอบบ่าย2มาด้วยครับผม
ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
อุ้ยถ้าเกิดครั้งนี้สำเร็จมากเนี่ยแสดงว่าต่อจากนี้ไปทาง
ค่ะ
BU Theatre Company ก็ต้องมีเรื่องต่อไปคิดไว้แล้ว
จริงๆทางเราทำได้หยิบละครบรอดเวย์มาทำหลายเรื่องแล้วเหมือน
ครับ
ค่ะ
กันนะคะ
ครับ
ก็ค่อนข้างเราว่าเรามีกระแสตอบรับที่ดีเลยละดี
ดีมากๆใช่เพราะว่าบัตรที่เปิดจองตอนช่วงแรกเขาก็คือบัตรเต็มแล้ว
เลยค่ะ ตอนนี้บัต รเต็มแล้ว
ใช่ แต่ตอนนี้เรา
อืม
ใช่
ก็เปิดเพิ่มที่นั่งเนาะใช่
มีโอกาส ได้เพิ่มที่นั่งใช่ค่ะ
เพราะแบบอยากให้คนได้มาชมกันเยอะๆ
ไป
สามารถ
อะไรอย่างนี้
จองได้ทางไหนฮะ
จอง ได้
จองได้นะครับทาง
ค่ะ
www.butheatercompany.com นะครับ
ครับ
สามารถเข้าไปจองได้เลย
ครับ
ลูกแก้วต้องถามหน่อยว่าคุณอยู่ตรงวงการนี้มานานมาก และนี่คือสิ่งที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ popular มากในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มองอนาคตของเรื่องของละครบรอดเวย์กับความสามารถของนักแสดงไทยไว้ยังไงครับ
ค่ะคือจริงๆ เรื่องละครเวทีเนี่ยแก้วว่ามัน ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากที่อยู่กับตรงนี้มา 10 20 ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยคนอาจจะแบบ question มากๆเลยละครเวทีคืออะไรไม่เข้าใจส่วนใหญ่คนไทยก็จะดูลิเกดูอะไรอย่างนี้กันไปนะคะ
อืม อืมอืม อ่า ครับ
พอมีละครเวทีเข้ามา มันอาจจะเป็นไปได้ช้าหน่อยแต่ว่า ทุกวันนี้มันก็ แล้วเราก็ยังมีหลาย ๆ company หลาย ๆ คณะหลาย ๆ กลุ่มละครที่
ครับ
ทำละครเวทีขึ้นมาค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งเราว่าได้รับความสนใจจาก ประชาชน
ใช่
มากขึ้นเรื่อย ๆ
ได้
ค่ะใช่
มีเรื่องใหม่เอามาโชว์กันที่ด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
11 ถึง 20 11 กุมภาพันธ์ถึง
แน่นอน
20 มีนาคมนะฮะ ใช่ไหมครับ
11 11 12 13
11 12 10 กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ค่ะ
กุมภาพันธ์แล้วก็18
กุมภาพันธ์
19 20
อ๋อ
กุมภาพันธ์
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 ใช
ใช่ค่ะ
ผม่ก็เลยคิดอยู่ว่าจะข้ามเดือนไปทำไม
เล่นนานมากเลยนะ
<laughs> พี่พีเค
ซึ่งอีก 3-4 วันก็เล่นแล้วค่ะ
แล้วก็วันแต่ตอนนี้พร้อมนะ
พร้อม
อ่ะวันเสาร์เพิ่มรอบตอนบ่าย
ตื่นเต้นนะ
2ด้วยกันแล้วกัน
ใช
ขอบคุณ
่ครับ
BU Theatre Company
ผม
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
One News ตรงไปตรงมา